เปิดให้บริการแล้วสถานีบริการน้ำมันคุณภาพ ปั๊มน้ำมันปตทอำเภอโพนพิสัยขาออกโพนพิสัยไปจังหวัดหนองคาย ตรงข้ามวัดพดุงสุข บ้านทิดดุง ตำบลวัดหลวง อำเภอโพนพิสัย ปั๊มน้ำมันที่ได้คุณภาพมาตรฐาน พร้อมร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นห้องน้ำสะอาดที่จอดรถกว้างขวาง กาแฟสดอเมซอน และศูนย์อาหาร เดินทางใกล้ไกล จอดพักผ่อนพักรถ รับประทานอาหารแบบอิ่มอร่อย สบายใจได้ที่ปั๊มน้ำมันปตทอำเภอโพนพิสัย ตรงข้ามหน้าวัดพดุงสุขนะครับ บริหารงานโดยเสี่ยมดดำและเจ๊กระแต โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง ห้า หรือ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สี่ เก้า เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง น้ำมันได้คุณภาพมาตรฐานต้องปั๊มน้ำมันปตทโพนพิสัยทางออกหนองคายเท่านั้น